โจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หารเศษส่วนระคน
ตอนที่3
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาพบกับค่าโจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หารเศษส่วนระคนตอนที่ 3 กันค่ะ ซึ่งในคาบนี้ วินและครอบครัวก็จะพาเราไปท่องเที่ยวพร้อมกับแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ น้องๆทุกคนพร้อมไปพบกับวินกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปพบกับวินเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วิน คุณพ่อและคุณแม่เรามาเที่ยวบ้านคุณตากันครับ ในวันนี้วินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวพร้อมกับแก้โจทย์ปัญหา เรามาเที่ยวที่แรกกันเลยครับ เนี่ยเป็นสวนของคุณตาวินเองครับ สวนแห่งนี้ปลูกผลไม้ไว้4ชนิด เศษ1/3ของจำนวนต้นไม้ที่ปลูกเป็นแก้วมังกร เศษ1/4เป็นลองกอง และเศษ1/5เป็นทุเรียน นอกนั้นเป็นมังคุด78ต้น จงหาจำนวนต้นของผลไม้แต่ละชนิด และจำนวนต้นผลไม้ทั้งหมด โจทย์ปัญหานี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือเศษ1/3ของจำนวนต้นผลไม้ที่ปลูกเป็นแก้วมังกร เศษ1/4เป็นลองกอง เศษ1/5เป็นทุเรียน และนอกนั้นเป็นมังคุด78ต้น ซึ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือจำนวนต้นแก้วมังกร จำนวนต้นลองกอง จำนวนต้นทุเรียน และจำนวนต้นผลไม้ทั้งหมดครับ
เพื่อนๆครับ หลังจากที่วาดบาร์โมเดลกันแล้ว ต่อไปเรามาหาคำตอบโดยการแสดงวิธีทำกันครับ ปลูกแก้วมังกรเศษ1/3ของต้นผลไม้ทั้งหมด ปลูกลองกองเศษ1/4ของต้นผลไม้ทั้งหมด ปลูกทุเรียนเศษ1/5ของต้นผลไม้ทั้งหมด ดังนั้น ปลูกแก้วมังกร ลองกอง และทุเรียน เศษ1/3บวกเศษ1/4บวกเศษ1/5การบวกเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยหาครณ.ของตัวส่วน 3 4 และ 5 แต่ไม่มีจำนวนใดที่หาร 3 4 และ 5 ได้ลงตัวนอกจาก 1 ดังนั้นครณ.ของ 3 4 และ 5 คือ 3 คูณ 4 คูณ 5 เท่ากับ 60 จากนั้นทำตัวส่วนของเศษ1/3ให้เท่ากับ 60 จะได้เศษ1/3นำ 20 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพราะ 3 คูณ 20 เท่ากับ 60 ต่อมาทำตัวส่วนของเศษ1/4ให้เท่ากับ 60 จะได้เศษ1/4นำ 15 ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน
เพราะ4คูณ15เท่ากับ และทำตัวส่วนของเศษ1ส่วน5ให้เท่ากับ60จะได้เศษ1ส่วน5นำ12ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพราะ5คูณ12เท่ากับ60เมื่อทำตัวส่วนให้เท่ากับ60แล้วจะได้เศษส่วนใหม่เป็นเศษ20ส่วน60บวกเศษ15ส่วน60บวกเศษ12ส่วน60เมื่อตัวส่วนเท่ากันจึงทำการบวกเฉพาะตัวเศษเศษ20ส่วน60บวกเศษ15ส่วน60บวกเศษ12ส่วน60จึงเท่ากับเศษ47ส่วน60ดังนั้นปลูกแก้วมังกรเศษ20ส่วน60ของต้นผลไม้ทั้งหมดปลูกลองกองเศษ15ส่วน60ของต้นผลไม้ทั้งหมด ปลูกทุเรียนเศษ12ส่วน60ของต้นผลไม้ทั้งหมด ซึ่งนอกนั้นเป็นมังคุดเศษ60ส่วน60ลบด้วยเศษ47ส่วน60เท่ากับเศษ13ส่วน60แต่โจทย์กำหนดให้ปลูกมังคุด78ต้นดังนั้น13ส่วนคิดเป็นต้นมังคุด78ต้น1ส่วนคิดเป็นต้นผลไม้78หารด้วย13ได้6ต้น ต้นแก้วมังกรเป็น20ส่วนคิดเป็น20คูณ6เท่ากับ120ต้นต้นลองกองเป็น15ส่วนคิดเป็น15คูณ6เท่ากับ90ต้นต้นทุเรียนเป็น12ส่วนคิดเป็น12คูณ6เท่ากับ72ต้น เพราะฉะนั้นในสวนนี้มีต้นผลไม้ทั้งหมด78บวก120บวก90บวก72เท่ากับ360ต้นครับ
ต่อไปเรามาตรวจคำตอบกันนะครับ โดยการหาจำนวนต้นมังคุดจากจำนวนต้นผลไม้ทั้งหมด ลบด้วยจำนวนต้นแก้วมังกร รวมกับจำนวนต้นลองกอง รวมกับจำนวนต้นทุเรียนครับ ซึ่งจำนวนต้นผลไม้ทั้งหมดคือ 360 ต้น ลบด้วยจำนวนต้นแก้วมังกรคือ 120 ต้น รวมกับจำนวนต้นลองกองคือ 90 ต้น รวมกับจำนวนต้นทุเรียนคือ 72 ต้น 360 ลบด้วย 282 เท่ากับ 78 ต้น ซึ่งเท่ากับจำนวนต้นมังคุดที่โจทย์กำหนดให้ แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้องครับ
คุณแม่ครับสวนของคุณตามีผลไม้เยอะแยะเลยนะครับ
ใช่จ้าเดี๋ยวแม่จะพาไปดูสวนผลไม้ของคุณตาอีกสวนหนึ่งนะจ๊ะ นี่ไงจ๊ะ สวนผลไม้ของคุณตา สวนนี้ปลูกเงาะ มังคุด ส้มโอ และทุเรียนจ้า ด้วยสวนนี้แบ่งพื้นที่สวนสำหรับปลูกเงาะ เศษ1/3ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกมังคุด เศษ3/8ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกส้มโอ เศษ1/6ของเนื้อที่ทั้งหมด คงเหลือเนื้อที่สำหรับปลูกทุเรียนเพียง6ไร่ วินลองหาเนื้อที่ทั้งหมดของสวนนี้ให้แม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับคุณแม่ โจทย์ปัญหานี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือปลูกเงาะเศษ1ส่วน3ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกมังคุดเศษ3ส่วน8ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกส้มโอเศษ1ส่วน6ของเนื้อที่ทั้งหมด และปลูกทุเรียน6ไร่ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือเนื้อที่ทั้งหมดของสวนนี้ครับ
คุณแม่ครับ พอวาดบาร์โมเดลแล้ว ต่อไปวินจะแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบให้คุณแม่ดูนะครับ ปลูกเงาะเศษ1ส่วน3ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกมังคุดเศษ3ส่วน8ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกส้มโอเศษ1ส่วน6ของเนื้อที่ทั้งหมด ดังนั้นปลูกเงาะ มังคุด และส้มโอ เศษ1ส่วน3บวกเศษ3ส่วน8บวกเศษ1ส่วน6การบวกเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน โดยหาคอรนอของตัวส่วน 3 8 และ 6 หาจำนวนที่หารตัวส่วนได้ลงตัวอย่างน้อย2ตัวมาหาร เช่น 2 3 หารด้วย 2 ไม่ลงตัวดึง 3 ลงมา 8 หารด้วย 2 ได้ 4
6 หารด้วย 2 ได้ 3 จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ 3 4 และ 3 จากนั้นหาจำนวนที่หารตัวส่วนได้ลงตัวอย่างน้อย 2 ตัวมาหาร เช่น 3 3 หารด้วย 3 ได้ 1 4 หารด้วย 3 ไม่ลงตัวดึง 4 ลงมา 3 หารด้วย 3 ได้ 1 จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ 1 4 และ 1 แต่ไม่มีจำนวนใดที่หาร 1 4 และ 1 ได้ลงตัวนอกจาก 1 ดังนั้นครณของ 3 8 และ 6 คือ 2 คูณ 3 คูณ 4 เท่ากับ 24 จากนั้นทำตัวส่วนของเศษ1ส่วน3ให้เท่ากับ 24 จะได้เศษ1ส่วน3นำ8ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพราะ3คูณ8เท่ากับ 24 ต่อมาทำตัวส่วนของเศษ3ส่วน8ให้เท่ากับ 24 จะได้เศษ3ส่วน8นำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพราะ8คูณ3เท่ากับ 24 และทำตัวส่วนของเศษ1ส่วน6ให้เท่ากับ 24 จะได้เศษ1ส่วน6นำ4ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพราะ6คูณ4เท่ากับ 24 เมื่อทำตัวส่วนให้เท่ากับ 24 แล้ว จะได้เศษส่วนใหม่เป็นเศษ8ส่วน24 บวกเศษ9ส่วน24 บวกเศษ4ส่วน 24 เมื่อตัวส่วนเท่ากันจึงทำการบวกเฉพาะตัวเศษ เศษ8ส่วน24 บวกเศษ9ส่วน24 บวกเศษ4ส่วน24 จึงเท่ากับเศษ21ส่วน24 ดังนั้นปลูกเงาะเศษ8ส่วน24 ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกมังคุดเศษ9ส่วน24 ของเนื้อที่ทั้งหมด ปลูกส้มโอเศษ4ส่วน24 ของเนื้อที่ทั้งหมด ซึ่งนอกนั้นเป็นทุเรียนเศษ24ส่วน24 ลบด้วยเศษ21ส่วน24 เท่ากับเศษ3ส่วน 14 แต่โจทย์กำหนดให้ปลูกทุเรียน 6 ไร่ ดังนั้น 3 ส่วนคิดเป็นทุเรียน 6 ไร่ 1 ส่วนคิดเป็นเนื้อที่ 6 หารด้วย 3 ได้ 2 ไร่ ปลูกเงาะเป็น 8 ส่วนคิดเป็น 8 คูณ 2 เท่ากับ 16 ไร่ ปลูกมังคุดเป็น 9 ส่วนคิดเป็น 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ไร่ ปลูกส้มโอเป็น 4 ส่วนคิดเป็น 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 ไร่ เพราะฉะนั้นในสวนนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 บวก 16 บวก 18 บวก 8 เท่ากับ 48 ไร่ครับ
ตรวจคำตอบจากการหาเนื้อที่ในการปลูกทุเรียน จากเนื้อที่ทั้งหมดลบด้วยเนื้อที่ในการปลูกเงาะ รวมกับเนื้อที่ในการปลูกมังคุด รวมกับเนื้อที่ในการปลูกส้มโอ ซึ่งเนื้อที่ทั้งหมดคือ 48 ไร่ ลบด้วยเนื้อที่ในการปลูกเงาะคือ 16 ไร่ รวมกับเนื้อที่ในการปลูกมังคุดคือ 18 ไร่ รวมกับเนื้อที่ในการปลูกส้มโอคือ 8 ไร่ 48 ลบด้วย 42 เท่ากับ 6 ไร่ ซึ่งเท่ากับเนื้อที่ในการปลูกทุเรียนที่โจทย์กำหนดให้ แสดงว่าหาคำตอบได้ถูกต้องครับ
เก่งมากจ้ะวิน แม่ว่าเราไปหาคุณพ่อที่ฟาร์มกันเถอะจ้า
ครับ
มาถึงกันแล้วเหรอ
คุณพ่อกำลังดูอะไรอยู่หรอครับ
พ่อกำลังดูสัตว์ที่คุณตาเลี้ยงไว้อยู่ลูก
เอ๊ะ คุณตาเลี้ยงอะไรไว้บ้างหรอครับ
ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงสัตว์ไว้3ชนิดคือ ไก่ วัว และเป็ด มีเป็ดเศษ2/9ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมด มีวัวเศษ1/6ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมด นอกนั้นเป็นไก่550ตัว ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและวัวอย่างละกี่ตัว
โจทย์ปัญหานี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดเศษ2/9ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลี้ยงวัวเศษ1/6ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนอกนั้นเป็นไก่550ตัวและสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและวัวอย่างละกี่ตัว
หลังจากที่เราวาดบาร์โมเดลแล้ว
มาแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดเศษ2/9ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลี้ยงวัวเศษ1/6ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดดังนั้นฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและวัวเศษ2/9บวกเศษ1/6การบวกเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันด้วยการหาครนของตัวส่วน9และ6หาจำนวนที่หาร9และ6ได้ลงตัวเช่น3มาหาร9หารด้วย3ได้3 6หารด้วย3ได้2จึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ3และ2แต่ไม่มีจำนวนใดที่หาร3และ2ได้ลงตัวนอกจาก1ดังนั้นครนของ9และ6คือ3คูณ3คูณ2เท่ากับ18จากนั้นทำตัวส่วนของเศษ2ส่วน9ให้เท่ากับ18จะได้เศษ2ส่วน9นำ2ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพราะ9คูณ2เท่ากับ18และทำตัวส่วนของเศษ1ส่วน6ให้เท่ากับ18 จะได้เศษ1ส่วน6นำ3ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพราะ6คูณ3เท่ากับ18เมื่อทำตัวส่วนให้เท่ากับ18แล้วจะได้เศษส่วนใหม่เป็นเศษ4ส่วน18บวกเศษ3ส่วน18เมื่อตัวส่วนเท่ากันจึงทำการบวกเฉพาะตัวเศษเศษ4ส่วน18บวกเศษ3ส่วน18จึงเท่ากับเศษ7ส่วน18ดังนั้นเลี้ยงเป็ดเศษ4ส่วน18ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมด เลี้ยงวัวเศษ3ส่วน18ของจำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดซึ่งนอกนั้นเป็นไก่เศษ18ส่วน18ลบด้วยเศษ7ส่วน18เท่ากับเศษ11ส่วน18แต่โจทย์กำหนดให้เลี้ยงไก่550ตัวดังนั้น11ส่วนคิดเป็นไก่550ตัว1ส่วนคิดเป็นสัตว์เลี้ยง550หารด้วย11ได้50ตัวเลี้ยงเป็ดเป็น4ส่วนคิดเป็น4คูณ50เท่ากับ200ตัวเลี้ยงวัวเป็น3ส่วนคิดเป็น3คูณ50เท่ากับ150ตัวครับ
ตรวจคำตอบ โดยหาจำนวนไก่จากจำนวนสัตว์ทั้งหมด ลบด้วยจำนวนเป็ด รวมกับจำนวนวัว ซึ่ง1ส่วนเท่ากับสัตว์เลี้ยงจำนวน50ตัว จำนวนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดคือ18คูณ50ลบด้วย จำนวนเป็ดคือ200ตัว รวมกับจำนวนวัวคือ150ตัว900ลบด้วย350เท่ากับ550ตัว ตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ถูกต้องครับ
เก่งมากลูก พ่อว่าเราไปดูทางโน้นกันดีกว่า
คุณพ่อไปก่อนเถอะครับวินขอชวนเพื่อนๆทุกคนไปทำกิจกรรมแก้โจทย์ปัญหาที่วินนำมาฝากก่อนครับไปพบกิจกรรมที่วินนำมาฝากเลยครับ
ให้เพื่อนๆคลิกนำคำตอบที่ถูกต้องใส่ลงในช่องว่างครับ ข้อ 1 ในการทัศนศึกษาครั้งหนึ่ง นักเรียนต้องเสียค่าที่พักเศษ2ส่วน5ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าพาหนะเศษ1ส่วน4ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด และค่าอาหารคิดเป็น140 บาท จงหาราคาที่พัก ค่าพาหนะ และค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อนๆแก้โจทย์ปัญหาที่วินเตรียมมาให้ได้ไหมครับ แต่ตอนนี้เรามาสรุปขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันนะครับ การแก้โจทย์ปัญหามี4ขั้นตอนคือ 1. ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหา 3. ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา และ 4. ขั้นตรวจสอบครับ
เพื่อนๆครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาทดสอบความรู้ในกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวได้เลยครับ
ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
จากโจทย์ที่กำหนดให้เพื่อนๆนำไปใช้ในการตอบคำถามโดยเลือกข้อถูกในข้อที่ถูกและเลือกข้อผิดในข้อที่ผิดครับบริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงานนั่งรถโดยสารมาทำงานเศษ1/2ของพนักงานทั้งหมดเดินมาทำงานเศษ1/4ของพนักงานทั้งหมดนั่งเรือมาทำงานเศษ3/20ของพนักงานทั้งหมดและขับรถมาทำงาน30คนจงตอบคำถามต่อไปนี้ บริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงานนั่งรถโดยสารมาทำงานเศษ1/2ของพนักงานทั้งหมดเดินมาทำงานเศษ1/4ของพนักงานทั้งหมดนั่งเรือมาทำงานเศษ3/20ของพนักงานทั้งหมดและขับรถมาทำงาน30คนจงตอบคำถามต่อไปนี้ เพื่อนๆครับหมดเวลาในคาบนี้แล้วเหรอครับเพื่อนๆอย่าลืมนำความรู้ในคาบนี้ไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับสำหรับในคาบนี้วินขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ